นี่ก็คือ สุสานช้าง
ครับสุสานช้าง
ข้างในนี่ ยังไงคะฝังไว้เลยหรือว่า
กระดูกผังครับอันนี้จะเป็นช้างฟัง
ค่ะ พังค
ในพังขมูล
มูล73 ปี
อันนี้เป็น พายสีดอ
ค่ะ
เสือข้างหลัง
พลายสีดอแม่หาน
ครับผม
65 ปี
ฟันล่าง
ฟันล่าง
ครับ หนัก ยกได้
โอ้หนักค่ะ ฟันอะไรใหญ่ <laughs> ฟันใหญ่มากสุสานช้างแห่งนี้จัดทำขึ้นเมื่อ 26 ธันวาคม 47 เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ช้างที่ทำงานในองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่ล้มไปโดยช้างเหล่านี้มีส่วนร่วมในการทำงาน สร้างออป.ให้คงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันและเพื่อให้พวกเราชาวออป.รับรู้ถึงคุณความดีของช้าง และช่วยกันอนุรักษ์ช้างให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป
เมื่อก่อนเป็นศูนย์ฝึกลูกช้าง
ค่ะ
แห่งแรก เนี่ย
ของประเทศไทย
ของประเทศไทยของโลกก็ว่าได้เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่ช้างเรา ทำไม้ลากไม้ จะอยู่ในป่า
ค่ะ
ผสมพันธุ์อะไรอันนี้นะแต่ก็จะมีลูกคลอดลูกออกมาแล้วก็
ค่ะ
ลูกกับแม่ ไปลากไม้อะไรเดี๋ยวก็ไปพัดตกเหวตกอะไร
ค่ะ
เลยตั้งเป็นศูนย์
ที่ตั้งที่นี่ให้เป็นศูนย์ฝึกลูกช้าง
ที่นี่ ฝึกช้าง
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
พอ จากนั้นก็ แม่ก็จะได้ไปทำไม้อะไร หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็น สถานพยาบาลช้างเมื่อปี 35 เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นบ้านหลังสุดท้ายของช้างคือว่าช้างป่วยช้างที่รักษาจากที่นู่นหายก็มาไว้ที่นี่ ช้างบริจาค ที่ร่างกายสมบูรณ์ก็มาไว้ที่นี่ แล้วก็อยู่บำรุงยาให้ช้างกินด้วย
นี่เห็นที่พี่ถนอมนั่งอยู่ตรงนี้นี่เป็นเก้าอี้เหมือนจะรองรับนักท่องเที่ยวด้วยเหรอคะ
สมัยก่อนครับ
สมัยก่อนตรงนี้รองรับนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นที่ฝึกลูกช้างฝึกอะไรเนี่ยจะมาดูตรงนี้ครับ
นี่น้อยคนก็จะได้เห็นแล้วนะคะเป็น
แต่นี่เพิ่
คอก ซองช้าง
งทำใหม่เนี่ย ตัวนี้นะ
เติมไม้ใหม่
ใหม่ครับ
ค่ะโอ้โหใหญ่มาก
แต่เมื่อก่อนมันจะอันเล็ก อันแค่นี้อันเล็กๆแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
อันเล็กๆแบบนี้มันจะผุ
ค่ะไม้ก็จะผุไป แสดงว่าอย่างซองอันนี้นี่ทำไว้นานแล้วไหมคะเนี่ยมีมานาน
นานมีมานานแล้วครับ แต่ส่วนมากจะเปลี่ยนพวกเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะซีด้านข้าง
ข้างข้าง
ค่ะ
แต่พวกเสาพวกนี้ก็เปลี่ยนมาประมาณ หลายปีแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็คือ สำหรับช้างทั่วไปแต่ถ้าสมมุติว่าช้างตัวไหนที่
เนี่ย ดูร้าย
ดุร้ายหน่อย
ไปข้างในนี้
มีข้างในอีกค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น ซองคอกนี้เหมือนกันแต่ว่าจะแน่นหนากว่าเหรอคะ
แน่น เมื่อก่อนมันเป็นคอกที่ว่าฝึกช้างเล็ก แต่ว่าตอนนี้เราขยายเมื่อก่อนมันเล็กเวลาป่วยหรือว่าหมอมาตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดต้องเข้าคอก
ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะคือคอกเอาไว้ฝึกช้างค่ะเมื่อก่อนใช้ คอกแบบนี้เอาไว้ฝึกช้างนะคะแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็น คอกเอาไว้รักษาช้างค่ะซึ่งมันใหญ่มากเลยนะคะทำจากไม้จริงทั้งหมดค่ะใครที่ไม่เคยเห็นก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะที่ปางหละค่ะที่นี่เปิดต้อนรับทุกท่านค่ะช่วงก่อนโควิดนี้ก็ยังมีคนเข้ามาท่องเที่ยวอยู่
มาอยู่ครับ
เยอะอยู่ไหมคะ
เยอะ
พอนักท่องเที่ยวเข้ามาชาวบ้านแถวนี้ก็
ก็
ค้าขายได้ด้วย
ค้าขายได้ด้วยแต่ช่วง
ขายด้วย
หลังโควิดมานี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นบางครั้งบางส่วนก็เห็นเนี่ยลงโซเชียลอะไรที่มาเที่ยวเนี่ย
ที่นี่มีคอกหรือซองที่เอาไว้รักษาช้างเนี่ยนะคะอยู่3คอกค่ะ3ซองด้วยกันนะคะแต่ที่เชงยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นซองที่แน่นหนาที่สุดค่ะแล้วก็อยู่ภายใต้โรงเรือนนะคะจะมีป้ายเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นสถานพยาบาลช้างค่ะด้านบนนี้มี เสาไม้ไผ่นะคะเป็นทำเป็นคานแล้วก็ห้อยน้ำเกลือไว้อยู่ด้วยนะคะ ด้านหน้าเสาต้นหน้านี้นะคะใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็เขียนปี 2512 ไว้ด้วยนะคะน่าจะเป็นปีที่เริ่มฝังไม้ที่เป็นต้นเมนของตัวซองนี้นะคะซองนี้จะแข็งแรงกว่า2ซองด้านนอกนะคะเพราะว่า ด้านล่างฐานข้างล่างนี้นะคะฝังลึกลงไปในดินอีกกว่า1เมตรค่ะ แน่นหนามากสำหรับช้างรักษาช้างนะคะแล้วก็ช้างที่ดื้อๆเนี่ยค่ะก็จะจับมาเข้าซองนี้ค่ะ มี บ่อเบอร์เอาไว้สำหรับ
อันนี้ บ่อนี่คือว่า แช่เท้า
ค่ะ
เท้าเป็นแผลเป็นอะไร แช่ตรงนี้
ค่ะ ก็สำหรับเอาไว้รักษานั่นแหละเตรียมเอาไว้
รักษา ครับผม
ค่ะ เราไม่ได้เก็บเอาไว้ ทุกตัวนี้ที่ขึ้นมาเป็นโครงอันนี้เพื่อให้คนดูเหรอคะ
คนดูครับ
แล้วก็เลือกเอาไว้เฉพาะบางเชือก
บางเชือก
ค่ะ คดอะไรนะคชานุสรณ์ เข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้จะเป็นช้างฟัง
ค่ะ พังคำ
นี่พังขมูล
ขมูล 73 ปี
อันนี้เป็น พายสีดอ
ค่ะ
สื่อข้างหลัง
พลายสีดอแม่หาน
ครับผม
65 ปี นี่คือกระดูกโครงสร้างของช้างค่ะ ที่นี่ได้จัดโชว์เอาไว้ให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ช้างที่นี่นะคะ ก็ทำการลากไม้ค่ะ แล้วเมื่อรัฐบาลล้มเลิกนะคะ ไม่ให้มีการลากไม้เนี่ย ก็ที่นี่เป็นศูนย์บริบาลช้างค่ะ เมื่อช้างชราและแก่ลงนะคะ เขาก็ได้จัดโชว์ช้างเอาไว้แบบนี้นี่แหละค่ะ เป็นกระดูกช้างนะคะ แล้วก็มีประวัติช้างแต่ละตัวเอาไว้ให้ด้วยค่ะ มีปอดช้างม้ามช้าง
อันนี้นี่ปอดม้ามนี่หัวใจ
หัวใจช้าง
ครับผม
ใหญ่มากเลย อันนี้ดองเอาไว้ให้คนดูเหรอคะ
ดอก ให้คนดู
คนก็ดูไม่น่าจะรู้เรื่องนะ น่าจะเป็นหมอ <laughs> ดูรู้เรื่อง
อันนี้นี่พวกแยงเขาเรียกว่าแยง
โอ้
สมัยก่อนจะใส่หลัง
ค่ะ
ใส่ของบรรทุกเข้าป่าไปเนี่ย
หนักมาก อันนี้เป็นหวาย
ไว้
โห แหย่งอะไรใหญ่ขนาดนี้
อันนี้นี่พัน
อันนี้คือ
ช้าง นี่พันของมัน พันล่าง
ฟันล่าง
ครับ หนัก ยกได้
โอ้ หนักค่ะ ฟันอะไรใหญ่ <laughs> ฟันใหญ่มาก
ช้างทุกเชือกจะมีอยู่ 1,600 ชุด
ค่ะ
ถ้าล่วง ไปก็ออกมาจะมีหกชุด
ค่ะ มี6ชุด
ครับ
ชุดสุดท้ายคือชุดที่6
ที่6
ค่ะ อันนี้เป็นฟันตอนแก่แล้วใช่ไหมคะ ที่ช้างล้มลง
อันนี้เป็นนิ้ว
นิ้ว
มัน อยู่ที่ตับ ของช้าง ตัวที่ลม
อ๋อ อ๋อ
ลูกขันนี้แต่ว่าไว้นาน เลยผุแตก
เลยแตะผุไปค่ะ ก็คือนิ้วนี่ก็คือ ทำให้ช้างนั้นป่วยนั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ ก็เก็บเอาไว้ให้ดูด้วย นี่ก็กระดูก
นี่กระดูกที่ล้มในป่าเราจะเก็บกระดูกมาไว้ตรงนี้
ค่ะ
บางส่วนเราก็ฝังไว้ที่สุสาน
ค่ะ มีสุสานด้วย
ครับ
สุสานนี่อยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับ
เดินไปดูได้
ดูได้
เดี๋ยวเดินไปดูสุสานช้าง
สุสานช้างก็ทั้งหมดที่ล้มไปก็ประมาณ60กว่าเชือกอยู่ที่นี่ พ่อควานเขาจะดูแลถ้าสังเกตผิดปกติอะไรก็จะมาแจ้งทางผมผมก็จะแจ้งไปสัตวแพทย์
ค่ะ
สัตวแพทย์ก็จะมาดู อาการเป็นยังไงยังไง ต้องรายงาน
อันนี้คือโครงของ เชือกไหนคะเนี่ย ตัวไหนคะ
อันนี้ไม่รู้จักชื่อ
อันนี้ก็กระดูก
กระดูก ผุพัง
นี่ก็คือ สุสานช้าง
ครับสุสานช้าง
ที่นี่เวลาช้างล้มนี่ ทำยังไงบ้างคะ
จะ นิมนต์พระมา พวกอาจารย์ก็จะปัดเป่าไฟอะไรทำพิธี
ค่ะ
แล้วก็นิมนต์พระมา บังสุกุลแล้วก็ผัง ถ้าล้มในป่าเราก็จะเก็บกระดูกมาฝัง
พังของกลาง พังของกลางนี่ก็คือเป็นช้างของกลางเหรอคะ
ของกลางครับ ที่อะไรชาวบ้านนะที่ว่า
ค่ะ
ลากไม้ กรมป่าไม้ไป เจอยึดอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นช้างของกลางก็ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ล้มที่นี่
ครับลมที่นี่
มีช้างพิการช้างชราตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้คือว่าวันที่13 มีนาวันสร้างไทย
วันช้างไทยค่ะ
เราจะนิมนต์พระมาทำพิธีตรงนี้
ค่ะ ค่ะสุสานช้างบ้านหลังสุดท้ายของช้างเข้าไปดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ตรงนี้ สุสานช้างแห่งนี้จัดทำขึ้นเมื่อ 26 ธันวาคม 47 เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ช้างที่ทำงานในองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่ล้มไปโดยช้างเหล่านี้มีส่วนร่วมในการทำงาน สร้างออป.ให้คงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันและเพื่อให้พวกเราชาวออป.รับรู้ถึงคุณความดีของช้าง และช่วยกันอนุรักษ์ช้างให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป ตรงนี้ก็จะมาทำพิธีตรงนี้ ที่นี่ศูนย์บริบาลช้างบ้านปางหละอำเภอง้าวจังหวัดลำปางนะคะ ที่นี่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายตั้งแต่ในอดีตค่ะเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยที่ทำไม้นะคะจนกระทั่งเปลี่ยนรูปแบบของศูนย์มาเรื่อยๆค่ะจนวันนี้กลายเป็นบ้านหลังสุดท้ายของช้างนะคะเป็นศูนย์รวมช้างแก่ช้างชราก็อยู่ที่นี่ค่ะจุดเด่นสำคัญของที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือสมุนไพรปางหละนะคะหรือเวชภัณฑ์ปางหละนั่นเองที่เป็นที่ต้องการของช้างทั่วทั้งประเทศไทยค่ะที่นี่ทำด้วยมือนะคะสมุนไพร ทุกชิ้นที่ออกจากนี่ปั้นด้วยมือทำด้วยใจที่สำคัญแจกฟรีด้วยค่ะใครที่อยากจะมาศึกษาเรียนรู้มาดูวิถีการเลี้ยงช้างการกินอยู่ของช้างที่นี่นะคะก็สามารถมาได้ที่จังหวัดลำปางค่ะแล้วก็ยังมีสุสานช้างด้วยนะคะใครที่ยังไม่เคยมาเห็นก็สามารถมาเยี่ยมชมมาได้ที่นี่ค่ะและนี่คือเรื่องราวที่ The Spotlight นำมาฝากให้ทุกท่านรับชมกันในวันนี้ค่ะ